คุณจะไม่โกรธอีกต่อไปควบคุมความโกรธและความโมโหด้วยเรื่องราวแห่งพุทธธรรมนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวอันน่าหลงใหลและเปี่ยมแรงบันดาลใจนี้ขอเชิญท่านอยู่กับเราจนจบเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด และเราขอเชิญท่านกดติดตามช่อง ปล่อยวางเพื่อให้ใจเป็นอิสระ ที่นี่ท่านจะได้พบกับเรื่องราวแห่งพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งที่สุด เริ่มกันเลย ในวัดพุทธอันเงียบสงบแห่งหนึ่งมีพระอาจารย์เซนชื่อฮาคุอิน ท่ามกลางศิษย์ทั้งหลายมีพระบวชใหม่ ชื่อไคโตผู้มุ่งมั่นอยากขยายความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า วันหนึ่งอาจารย์ฮาคุอินมองไปยังไคโตแล้วถามว่า เธอรู้หรือไม่ว่าอะไรคือสิ่งกระตุ้น หรือสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความโกรธและจะรู้จักมันได้อย่างไร ไคโตตอบด้วยความจริงใจว่า ไม่ทราบครับอาจารย์รู้เพียงแต่ว่ามันทำร้ายใจของผม ดังนั้นผมอยากเรียนรู้วิธีควบคุมมัน อาจารย์ยิ้มและกล่าวว่า เจ้าตอบได้เหมาะสมให้เราสอนวิธีรู้จักความคิดและการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่ทำให้โกรธขึ้นมาก่อนอื่น เจ้าต้องรู้ว่าความโกรธเป็นครูที่ไม่ดีเป็นหนึ่งในอุปกิเลสสที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ได้แก่ความโกรธความโลภความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัย และความง่วง ถ้าเป็นเพียงความโกรธเล็กน้อยบางครั้งการกระทำของเจ้าก็อาจมีประสิทธิภาพ และคำพูดก็อาจเป็นธรรมได้ความโกรธสามารถกระตุ้นพลังเพื่อปกป้องตนเองและฝ่าฟันอุปสรรคได้แต่เราต้องรู้เท่าทันมัน จงใส่ใจให้ดีกับเทคนิคพุทธศาสนา1-2วิธีในการหลีกเลี่ยงและควบคุมความโกรธในสถานการณ์ต่าง ฮ่าฮ่า 1. รู้จักอารมณ์ของตนเอง อาจารย์กล่าวว่า เริ่มจากการสังเกตอารมณ์ที่มาก่อนความโกรธเธอสามารถรู้จักความเป็นปฏิปักษ์ความหงุดหงิด และความไม่พอใจ ทั้งในตนเองและผู้อื่นได้หรือไม่ ไคโตตอบทันทีว่า ได้ครับอาจารย์เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างที่ผมต้องการผมจะรู้สึกตึงเครียด อาจารย์พยักหน้าแล้วกล่าวว่า นั่นเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเราต้องเฝ้าสังเกตและรู้จักตัวเราเอง จากนั้นอาจารย์ฮาคุอินนำไคโตเข้าสู่สมาธิภาวนาเพื่อสังเกต และเข้าใจอารมณ์เหล่านี้ โดยไม่ตัดสินปล่อยให้มันไหลไปและดับไปเอง อาจารย์กล่าวกับศิษย์ว่า จงเขียนในบันทึกของเธอถึงเหตุการณ์ในอดีตครั้งที่ทำให้โกรธมาก และระบุว่าตอนนั้นความโกรธมีระดับถึง1เท่าไหร่ และถ้าวันนี้คิดถึงเหตุการณ์นั้นอีกความโกรธจะขึ้นมาถึงระดับเท่าไหร่ ไคโตเริ่มรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เคยตอบสนองอย่างหุนหันพลันแล่น และจดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งนำไปสู่ปฏิกิริยานั้น 2. ควบคุมความคิดหุนหัน อาจารย์กล่าวต่อว่า ตอนนี้ไคโตเรามาสำรวจความคิดที่กระตุ้นความโกรธเธอสามารถระบุและหยุดไม่ให้มันรุนแรงขึ้นได้หรือไม่ ไคโตตอบว่า บางครั้งผมปล่อยให้ความคิดลบพาไป อาจารย์จึงสอนให้ไคโตหยุดตัวเองอย่างมีสติเมื่อความคิดหุนหันเกิดขึ้น และฝึกสมาธิเพื่อทำให้จิตสงบละลายความคิดเหล่านั้นก่อนที่จะฝังราก ไคโตนำการหายใจลึกมาเป็นกิจวัตรเพื่อให้เวลาจำเป็นสามารถผ่อนคลายได้ง่าย 3. ตามลมหายใจ อานาปานสติ ในสถานการณ์ท้าทายอาจารย์กล่าวว่า เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ยากให้ใส่ใจลมหายใจของเจ้ารักษาความสงบ ด้วยการสังเกตการหายใจเข้าและออก ไคโตถามว่า ลมหายใจจะช่วยผมท่ามกลางความวุ่นวายได้อย่างไร อาจารย์ตอบอย่างเรียบง่ายว่า ให้หายใจเข้าลึกและช้าจากท้องนับในใจถึง4แล้วกลั้นลมหายใจไว้นับในใจอีกครั้ง หายใจออกให้หมดพร้อมนับในใจจาก1ถึง8พยายามไล่อากาศออกจากปอดให้หมดเมื่อถึง8จากนั้นให้นั่งนิ่งอย่างสงบใส่ใจอยู่กับลมหายใจอย่างมีสติสังเกต การหายใจเข้าและหายใจออกรับรู้ถึงอากาศที่ผ่านเข้าและออกจากร่างกาย เมื่อทำเช่นนี้ให้ปล่อยให้ความคิดไหลไปโดยไม่ยึดติดการฝึกนี้ช่วยให้จิตสงบ และพัฒนา สติ ให้มั่นคงอาจารย์และไคโตได้ฝึกเจริญสติด้วยการกำหนดลมหายใจในระหว่างการจำลองสถานการณ์ขัดแย้งไคโตค้นพบว่าการตั้งจิตอยู่กับลมหายใจช่วยให้เขารักษาความชัดเจนและหลีกเลี่ยงการตอบสนองอย่างหุนหันพลันแล่นได้ 4. ระงับความรู้สึกด้านลบ อาจารย์กล่าวว่าหลายครั้งความโกรธเชื่อมโยงกับความรู้สึกด้านลบเธอสามารถรู้จัก และระงับความรู้สึกเหล่านี้ได้หรือไม่ ไคโตตอบว่าบางครั้งผมรู้สึกไม่มั่นคงหรือเกิดความอิจฉาซึ่งสิ่งนี้หล่อเลี้ยงความโกรธ อาจารย์กล่าวว่าเมื่อเธอรู้สึกท่วมท้นหรือมีอารมณ์ด้านลบจงหาหนทางดึงจิตออกจากสิ่งเหล่านั้น และนำไปสู่ความคิดที่ไม่เป็นโทษ ไคโตฝึกสมาธิเพื่อรู้เท่าทันและระงับความรู้สึกด้านลบเขาเรียนรู้ที่จะเพาะบ่มความคิดแห่งความสงบ และสมดุลแทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ด้านลบครอบงำเขาเลือกใช้คำสำคัญหยุดเอ่ยขึ้นมาเพื่อหยุดความคิดด้านลบใดๆที่เกิดขึ้นทันที 5. หลีกเลี่ยงพฤติกรรมก้าวร้าว อาจารย์กล่าวว่าความก้าวร้าวเพียงยืดวงจรแห่งความโกรธออกไปจงงดการขึ้นเสียงหรือใช้ท่าทางรุนแรง ไคโตพูดว่ามันยากมากเมื่อความโกรธถึงจุดสูงสุด อาจารย์จึงสอนว่าเมื่ออยู่ในสถานการณ์ขัดแย้งจงอยู่เงียบๆอย่าให้ระเบิดออกมาให้นิ่งและเริ่มหายใจอย่างสงบ ทั้งสองฝึกเทคนิคการสื่อสารอย่างไม่ใช้ความรุนแรงไคโตเรียนรู้การแสดงความรู้สึกอย่างชัดเจนและสุภาพเพื่อหลีกเลี่ยงการขยายความขัดแย้ง 6. การยอมรับเมื่อแผนพัง อาจารย์กล่าวว่าเมื่อสิ่งที่วางแผนไว้ไม่เป็นไปตามคาดจงหาความสงบด้วยการใคร่ครวญถึงความไม่เที่ยงและปรับใจให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ ไคโตถามว่าแต่ครูครับผมจะยอมรับสิ่งที่ไม่ชอบได้อย่างไร อาจารย์ตอบอย่างเรียบง่ายว่า จงปรับการตีความของจิตสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ดีหรือร้าย โดยตัวมันเองป้ายกำกับนั้น เราเป็นคนใส่ ด้วยความคิดของเราเองที่ทำให้เราเจ็บปวด ไม่ใช่เหตุการณ์แต่เป็นสิ่งที่เราคิดเกี่ยวกับมัน อาจารย์และไคโตได้พิจารณาเหตุการณ์ในอดีต ที่ไม่เป็นไปตามที่หวังไคโตเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากการต่อต้าน และมองหาบทเรียนที่มีค่าในการปรับตัว 7. ความอดทน ขันติ ต่อความล่าช้า อาจารย์กล่าวว่า ขันติคือคุณธรรมใช้ช่วงเวลารอคอยเป็นโอกาสในการฝึกมัน ไคโตบอกว่ามันน่าหงุดหงิดครับอาจารย์แต่ผมจะพยายาม เขาฝึกความอดทนในสถานการณ์รอคอยในชีวิตประจำวันเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนความหงุดหงิด ให้เป็นช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญอย่างสงบขอบคุณเวลาพิเศษ ที่ได้รับเพื่อบ่มเพาะขันติ 8. เจริญสติในสถานการณ์สิ้นหวัง อาจารย์กล่าวว่า ท่ามกลางความวุ่นวายสติจะมอบความชัดเจน จงตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเพื่อไม่ให้ความสิ้นหวังหล่อเลี้ยงความโกรธ ไคโตพูดว่าดูเหมือนยากที่จะรักษาความสงบในสถานการณ์ท้าทายเช่นนี้ อาจารย์กล่าวว่าจงหาสิ่งที่ทำได้หรือหาประโยชน์จากช่วงเวลานั้น ไคโตฝึกสติในสถานการณ์ดังกล่าว และพบว่าการตั้งจิตอยู่กับลมหายใจช่วยให้เขาเผชิญปัญหาด้วยความสงบมากขึ้น 9. เมตตา การุณา ต่อการเย้ยหยันหรือการดูหมิ่น อาจารย์กล่าวว่าเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นสามารถแปรเปลี่ยนความโกรธได้จงฝึกเมื่อถูกเยาะเย้ย ไคโตพูดว่าบางครั้งยากที่จะไม่ถูกคำพูดที่ทำร้ายจิตใจส่งผลกระทบ เขาฝึกเมตตาในสถานการณ์จำลองการถูกเยาะเย้ย โดยตระหนักว่าคำพูดที่ทำร้ายจิตใจสะท้อนถึงความทุกข์ภายในของผู้อื่น และเรียนรู้ที่จะตอบด้วยเมตตาแทนการโต้ตอบด้วยความโกรธ 10. การยอมรับความจริงเมื่อล้มเหลว อาจารย์กล่าวว่าการยอมรับความจริงช่วยป้องกันไม่ให้เกิด 10. การยอมรับความจริงเมื่อล้มเหลว อาจารย์กล่าวว่าเธอต้องยอมรับว่าความผิดหวังนั้นเป็นสิ่งธรรมดาจงรู้ว่าผลลัพธ์ทั้งหลายไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเราอย่างสิ้นเชิง ไคโตพูดว่าบางครั้งผมก็โกรธเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ผมต้องการ อาจารย์กล่าวว่าสิ่งสำคัญคือเธอต้องเปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาด การผิดพลาดนั้น เองคือสิ่งที่บอกเราว่าไม่ควรเดินไปทางไหน และทำให้เรารู้จักเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง ไคโตใคร่ครวญถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ตนได้รับผลลัพธ์ไม่ดีเขาฝึกการยอมรับความจริง และเข้าใจว่าประสบการณ์ทุกอย่างเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต 11. ความสงบอันประเสริฐ อริยมุนต่อคำหยาบคาย อาจารย์กล่าวว่าบางครั้งความเงียบนั้นคือคำตอบที่มีปัญญามากที่สุด จงฝึกความสงบอันประเสริฐแทนการโต้ตอบด้วยความโกรธเมื่อถูกล่วงเกิน ไคโตพูดว่าความเงียบอาจพูดได้ดังกว่าคำพูด อาจารย์พยักหน้าแล้วกล่าวว่าหยุดอย่าเพิ่งตอบโต้หายใจแล้วเฝ้าสังเกตในความเงียบนั้น ไคโตเผชิญสถานการณ์จำลองที่มีการดูหมิ่น เขาฝึกความเงียบอันประเสริฐอดทนต่อแรงยั่วยุและค้นพบพลังของความเงียบที่รักษาสันติในใจ 12. การพิจารณาภายใน อาจารย์กล่าวว่าก่อนที่จะตอบสนองด้วยความโกรธจงหันกลับมาพิจารณาภายในสำรวจอารมณ์และแรงจูงใจของตนเองเธอทำได้หรือไม่ ไคโตตอบว่าฟังดูเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะหลีกเลี่ยงการตอบสนองอย่างหุนหันพลันแล่น อาจารย์กล่าวว่าใช่แล้ว ไคโตเผชิญสถานการณ์ที่ปกติแล้วจะกระตุ้นความโกรธเขาฝึกพิจารณาภายในอย่างสั้นๆตั้งคำถามกับแรงจูงใจและอารมณ์ของตนเองจนค้นพบว่าขั้นตอนนี้ช่วยให้เขาเลือกการตอบสนองที่สมดุลมากขึ้น เทคนิคทั้งหนึ่งประการแห่งพุทธธรรมซึ่งอาจารย์ฮาคุอินได้ถ่ายทอดด้วยปัญญานับเป็นเส้นทางที่นำไคโตไปสู่ความเชี่ยวชาญในการควบคุมอารมณ์แต่ละวิธีประกอบด้วยบทสนทนาคำสอนและการฝึกปฏิบัติที่รวมกันเป็นองค์ความรู้ครบถ้วนเพื่อเผชิญอุปสรรคทั้งหลายด้วยใจที่สงบและปัญญา แล้วเส้นทางการเดินทางของไคโตจะดำเนินต่อไปอย่างไรติดตามได้ในตอนต่อไปของเธอรู้หรือไม่ว่าจะเลิกโกรธได้อย่างไร